ต้องคุยกับใครเนี่ย น้องมีประกอบละครไหมไม่นะคะ ไปแล้วไปแล้วไลฟ์บ่อยๆนะ เดี๋ยวว่ามาคุยด้วยอีกค่ะ ได้เลยค่ะ ขอบคุณนะคะ เดี๋ยวตามกลับนะคะ จะได้ไม่โป๊ะ แต่ว่าเพลงประกอบละครในรอยซ้ายก็พอนะคะทุกคน เดี๋ยวค่อยไปแอบสืบนะคะว่าแอดมินช่องเนี้ยใครเป็นคนเล่นนะคะ ถ่ายไหมวันนี้ไม่ได้ถ่ายค่ะ วันนี้ไม่ได้ถ่าย ชอบที่ได้คู่กับมาริโอด้วย นานมาก ไปทันอยู่แล้วได้ เอามีคนเล่นคนเดียวเหรอ เดี๋ยวค่อยไปแอบสืบนะคะว่าแอดมินช่องเนี้ยใครเป็นคนเล่นนะคะ เลยไม่กล้าเมาเลย ไม่รู้ว่าคุยกับใครอยู่เนี่ย ต้องคุยกับใครเนี่ย น้องมีประกอบละครไหมไม่นะคะ ไปแล้วไปแล้วไลฟ์บ่อยๆนะ เดี๋ยวว่ามาคุยด้วยอีกค่ะ ได้เลยค่ะ ขอบคุณนะคะ เดี๋ยวตามกลับนะคะ จะได้ไม่โป๊ะ แต่ว่าเพลงประกอบละครในรอยซ้ายก็พอนะคะทุกคนฝากด้วยนะคะ แอบได้ฟังมาแล้วหนึ่งเพลง เพราะว่าอีกเพลงหนึ่งยังไม่เสร็จก็เลยได้ฟังแค่เพลงเดียว คุณทีเรารู้แล้วว่าใครเล่นใครอะ ใครอะ เอาจริงๆ ไอจีช่องอะไรอย่างเงี้ยเราก็ไม่รู้นะว่าใครเป็นแอดมิน พี่ติ้งเหรอ พี่ติ้งเหรอคะ เล่นละครไหมเล่นค่ะ ถ่ายอยู่นะคะ ถ่ายอยู่นะคะ ออนวันไหน ออนวัน